น้อง primiily หรือว่าน้อง primchanikarn คือสวยมาก คือลุคนี้คือฝอมาก คือดูแบบเหมือนเด็กฝรั่งที่มีความหน้าม้าเต๋อมีแบบมี character ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์มากๆ ล่าสุดนะคะน้อง primiily หรือว่าน้อง primchanikarn นะทุกคน ร่วมชมแฟชั่นโชว์นะคะของแบรนด์ miumiu งาน fashion week นะคะปารีสนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าน้อง primchanikarn หรือว่าน้อง primiily คือสวยมากเธอ คือฉันชอบลุคนี้ของน้องมาก คือดูมีความแบบมี character มีความเป็น Wednesday เธอเข้าใจปะคือมีความเหมือนเด็กฝรั่งอะน่ารักมาก คือน้องเป็นไทยแท้นะทุกคน แต่ว่าหน้าตาน้องเนี่ยเหมือนลูกครึ่งเนาะ สวยมากๆ มีการได้ถ่ายภาพคู่นะคะ กระทบไหล่คนดังอย่างวง TXT ด้วย บอกเลยว่าน้องวันนี้คือแบบน่ารักเธอ มีการสวมใส่เสื้อนะคะ เป็นเสื้อกันหนาวเนาะ เพราะว่าเป็น spring summer แล้วก็เป็นกันหนาวเหมือนผ้าแคดิแกน สีเขียวขี้ม้านะคะ มีลายจุดสีดำ ถือกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงลายสก๊อต คือบอกเลยว่าแต่งตัวมีความแบบ เขาเรียกว่ามี character keep character มากๆนะคะ ปล่อยผมตรงแล้วก็ไว้หน้าม้าแบบเต๋อๆ คือถ้าฉันตัดหน้าม้าเต๋อแบบน้องพรีมฉันจะเหมือนน้องพรีมปะ <laughs> คือน่ารักมากเธอ ฉันชอบลุคนี้ของน้องพรีมมากทำถึง บอกเลยว่าทำถึงนะคะ มีความเป็น spring summer สูงมากๆ แล้วก็ไม่ซ้ำเอางี้ละกัน คือฉันรู้สึกเลยว่าตั้งแต่ฉันดูดาราทุกคนมา ที่ไปร่วมงานเนี่ยน้องพรีมเป็นหนึ่งในคนที่ฉันชอบลุคของน้องมากๆ ดูไม่ซ้ำดูมีเอกลักษณ์นะคะ บอกเลยว่าน้องน่ารักมากจริงอ่ะว่ากันไปนะ และคุณทายคิดเห็นไงกับลุคนี้ของน้องบ้างไม่แน่ใจดู